ชัดเจนแล้วสไปร์ SPD ทำเซอร์ไพรส์ขออุงเอิงเป็นแฟน ประกาศสถานะครั้งแรก ให้รู้ว่าเราคือแฟนกันจริงๆ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียว เมื่อสไปร์ SPD ยูทูบเบอร์หนุ่มจากช่อง Spider SPD ได้ทำเซอร์ไพรส์แต่งห้องสตรีมเกมให้แฟน โดยภาพปกเป็นรูปของสไปร์กับอุงเอิง สาวคนสนิทที่เคยร่วมงานกันกับบริษัทของสไปร์แต่ได้เจอกระแสดราม่าหนักมาก จนประกาศลาออกไปก่อนหน้านี้ ซึ่งหลายคนก็จับตาความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ว่ามีสถานะเป็นอะไรกันแน่ โดยในช่วงต้นคลิปสไปร์ SPD ได้บอกว่าจะเปลี่ยนห้องเล่นเกมของแฟน แต่อย่าเรียกเขาว่าแฟนเลย เพราะไม่เคยขอเอิงเป็นแฟนแม้แต่ครั้งเดียวสไปร์ SPD เล่าถึงที่มาในการทำห้องสตรีมเกมให้แฟน เพราะเคยไปถามอุงเอิงว่าอยากได้อะไร ฝ่ายหญิงบอกว่าอยากเป็นสตรีมเมอร์ สไปร์เลยตั้งใจจัดห้องให้แบบอลังการ แถมประกอบคอมพิวเตอร์สเปคเทพ พร้อมวางแผนทำเซอร์ไพรส์ต่างๆ พออุงเอิงเข้ามาเจอห้องสตรีมเกมใหม่ ก็ออกอาการเซอร์ไพรส์โผล่เข้ามากอดสไปร์ด้วยความดีใจ และที่ชอบที่สุดคือมีคอมพิวเตอร์2เครื่องคู่กัน จะเล่นด้วยกัน จากนั้นอุงเอิงก็ได้สำรวจมุมต่างๆในห้อง ที่เจ้าตัวบอกว่าสวยและถูกใจทุกมุมจริงๆจากนั้นก็ได้เข้าสู่ช่วงเซอร์ไพรส์สำคัญ ได้พิสูจน์รักด้วยการพาเดินทางไปหาฟาแลนด์ในเกม Minecraft ด้วยกัน ซึ่งเป็นสถานที่ในตำนานของเกมที่หายากและต้องใช้เวลานานมากในการค้นหา หลังจากผ่านไปหลายวัน ทั้งคู่ก็ยังไม่เจอฟาแลนด์ในตำนาน แต่เจอฟาแลนด์ที่สไปร์แอบสร้างเอาไว้ทำเซอร์ไพรส์กับป้ายที่มีข้อความว่า Will you be my girlfriend ทำเอาอุงเอิงถึงกับออกอาการเขินสุดๆ ก่อนจะเลือกตอบ yes ตกลงเป็นแฟนกันอย่างเป็นทางการโดยสไปร์ได้บอกว่าจริงๆก็เป็นอยู่แล้วนะ แค่ขอเป็นพิธี ไม่เคยขอมาก่อน เพราะปกติเราก็เป็นแฟนกันอยู่แล้ว แต่ว่าอยากขอให้มันเป็นพิธีนะ จะให้ทุกคนรู้ว่าเราคือแฟนกันจริงๆนะ อยากจะเก็บคลิปนี้เป็นความทรงจำด้วยกัน ว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีโมเมนต์อะไรแบบนี้ อยากจะขอโทษอุงเอิง ทั้งหมดที่ทำให้ลำบาก หรือเวลามีดราม่าอะไร ก็โดนว่ามาตลอด จริงๆอาจจะเป็นเพราะความผิดของผมด้วย ที่ไม่ชัดเจนหรืออะไร จริงๆก็ควรจะชัดเจนกับแกให้ได้มากกว่านี้ตั้งแต่ครั้งแรก ซึ่งอุงเอิงก็บอกว่าไม่เป็นไร เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นมันเป็นประสบการณ์ สไปร์บอกว่าจากนี้เราจะอยู่ดูแลกัน เขาก็จะเป็นแฟนกับแก ขอบคุณที่ผ่านมา เวลามีปัญหาก็คอยอยู่เคียงข้างตลอด ให้กำลังใจ ช่วยเหลือในทุกทาง ส่วนอุงเอิงก็บอกว่าทุกอย่างที่เขาทำเพราะเขารักแกจริงๆ สไปร์บอกว่าไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงวันที่เราต้องสร้างครอบครัวไหม แต่อยากให้คลิปนี้เป็นความทรงจำจริงๆ ที่ตั้งใจทำให้แฟนคนหนึ่งของตนเองที่มีณปัจจุบัน แล้วอยากจะบอกว่าฉันรักแกนะ ซึ่งอุงเอิงก็ตอบกลับมาว่าเขาก็รักแก